เก็บบลูเบอร์รี่ค่ะทุกคน มาบลูเบอร์รี่เก็บยามมื้อแลงสิทุ่มหนึ่งแล้ว ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
Nu filmar jag.
เนี่ยมาเก็บบลูเบอร์รี่นำกันเด้อจ้า เก็บบลูเบอร์รี่ เบิ่งเนี่ยบลูเบอร์รี่มาใกล้ๆแน่ ตีฟ้านมานี่ ให้เบิ่งบลูเบอร์รี่ โอ้ยก็มาถ่ายใกล้ๆให้แหน่ยายเจิมก็ติตักแค่หมองนี้เด้อจ้า ปลาบลูเบอร์รี่นี่ ยายเจิมก็ตักแค่น้อยๆ ยายเจิมเฮ็ดหลายบ่ได้ดอกอยากให้คนเบิ่งซื่อๆว่ายายเจิมมัน ตักบลูเบอร์รี่ได้คือกัน เนี่ยจ้าเอาเบิ่งดูใกล้ๆดูเตะฟันเจ้าคือบ่ถ่ายใกล้ๆแหน่ เข้าแม่ Titta Blueberry นั่น
Räcker väl nu va? Kanske du inte kan gå sen.
Ja,
Eller kan du plocka? Det vet du inte.
Nej, nej. Inte. Jag bara, เอ้ยเอาแค่นี้ทุกคนให้เบิ่ง พอยายเจิมเฮ็ดได้อยู่โอเค
Mm. Nej, gå nu.
จ้ะ ได้แบบนี้บลูเบอร์รี่เดี๋ยวไอ้ยายเจิม เก็บแค่นี้จ้าที่ให้สามีไปตักต่อฮัลโหล สามียาย ตักบลูเบอร์รี่ สเตฟานสวัสดีครับหน่อย โอ้ย ฟังเพลงบ่ได้ยินติเนาะ สวัสดีครับเลยอะฟังเพลงบ่ได้ยินนะเบิ่งบรรยากาศไปที่นี่ต้นไม้ บลูเบอร์รี่ เบิ่งบลูเบอร์รี่ด้วย เก็บไปกินเด้อจ้าบ่ได้เก็บไปขายเด้อเนี่ย เก็บไปกินจ้าบ่มีออเดอร์หยังดอก เอาไปกิน
Här kommer att ta tid att plocka det.
แล้วบ่ได้ยินดอกทุกคนเลยคุณน่ะฟังเพลงพุ่นเด้ เก็บบลูเบอร์รี่ก็ฟังเพลงพร้อมหมดเด้อค่ะพระเอกอันนี้ยายเจิมนะจ้า เอาเราบ่เว้าไว้เก็บไปกับไปโลดขอสิถ่ายอันวิวให้ทุกคนเบิ่ง ทุกคนยายเจิมมาเก็บไปบลูเบอร์รี่ป่าจ้ะตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้ว ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ให้เก็บอยู่ดอก บอกเพิ่นแล้วละมาขอเก็บบลูเบอร์รี่ไปไว้กิน หม่องป่าหม่องเก่านี่จ้ะเคยเก็บทุกปี ปีนี้บลูเบอร์รี่บ่ค่อยดกเลย มันแล้งนะจ้ะ เจิมจะพาเบิ่งป่า ป่าบ้านเขาทุกคนเนาะ ธรรมชาติบ้านเก่า แต่บ่แม่นธรรมชาติเด้อธรรมชาตินั่นล่ะยายเจิมก็เว้าถูกอยู่แต่ว่าต้นไม้นี่เขาปลูกเด้อจ้ะ โอ้ยมัน100 ปีแล้วตินี่ เตฟานเพิ่นว่าอั่น เพิ่นเกิดมาเพิ่นก็เห็นหม้องนี้เลยว่าซั่นเด้เพิ่นว่า มันก็สิแม่น100 กว่าปีแล้วติเนาะ ยายเจิมสิพาย่างไปเบิ่งเทิง คนหน่วยมันบ่ใหญ่เด้ปีนี้ หน่วยน้อยๆหนึ่ง ทุกปีนี่ดกหน่วยใหญ่หม้องเนี่ย อ๋อหน่วยบ่ใหญ่บ่ดกก็พอได้กินอยู่ดอก มันแล้งให้จั่งใดเนาะ ได้กินอยู่ดอกจ้า เห็นบ่ เงียบดีบ่ทุกคน ทุกคนยายเจิมไปมาถ่ายหม่องนี้อีก เบิ่งเห็นต้นไม้มันใหญ่ๆก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ พูดไม่ค่อยดังนะคะอยู่ในป่า ถ้าอยู่บ้านตัวเองอะเสียงจ้อยๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้อยู่ในป่าพูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวสัตว์ป่าตื่น อันนั้นก็สิเป็นแบบว่าเขามาติดไอ้บริษัทตัดไม้มาติดแล้วจ้ะนั่นน่ะ เขาก็สิตัดไปเบิดบริเวณนี่ บริเวณเนี่ยจะตัดไปเบิดเลย ปีหน้ายายเจิมสิไปหาเก็บหม่องใดล่ะบัดทีนี้ บลูเบอร์รี่นี่ มาตัดไปเบิดแล้ว ว่าเนาะ เขาเป็นอุตสาหกรรมไอ้ไม้เขาก็ต้องตัดขายอะนะ เราจะไม่เห็นอีกแล้ว ปีหน้าต้นไม้ต้นนี้ เอาไปเป็นเชื้อเพลิง เอาไปเป็นเฟอร์นิเจอร์หยังก็ว่ากันไปเนาะ อ้าว ยายเจิมก็มาถ่ายให้เบิ่งเว้าให้ฟังจั่งซี้ล่ะจ้า เก็บใบมันออกจ้ะ โอ้ย ถุงมือมันใหญ่โพด ทุ่มกว่าแล้วทุกคน ยายเจิมมากะสิทุ่มหนึ่งแล้ว ตอนนี้มันก็ทุ่มกว่าแล้ว ยายเจิมพามาเก็บบลูเบอร์รี่ มาชมป่า ก็เก็บโชว์ให้หน่อย ให้เบิ่งหน่อยหนึ่งนะจ้า ยายเจิมเก็บบ่ได้ดอก เพราะว่าขายายเจิมมันบ่แข็งแรง มันย่างบ่ได้ สามียายเจิมก็เลยเก็บจ้า จ้า เก็บแล้วก็เป็นจั่งซี้ บลูเบอร์รี่ปีนี้ทุกคน หน่วยน้อยคักหน่วยน้อยแน่ ฝนมันบ่ตกนะจ้ะ อันปีที่แล้วหน่วย โอ้ย หน่วยใหญ่ เก็บคราวเดียวก็ได้หั่นเต็มกระป๋องแล้ว นี่สามียายเก็บสองฝาแล้วได้เท่านี้ บลูเบอร์รี่ป่า ก็จะได้กลับบ้านแล้วล่ะทุกคน ได้หลายแล้ว ไปทุกคนกลับบ้านกันบัดทีนี้ ขอบคุณเด้อจ้า ที่พามาเก็บบลูเบอร์รี่ป่านำกัน คำสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> สเตฟานมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเลยจ้า มาเบิ่งป่า <laughs> ยอมพิมพ์มา เตฟาน <laughs> ทุกคนเบิ่งดู แต่ว่าเรา สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Bye bye. Det får du klippa bort.
<laughs> How you can prata late prata fin สวัสดีครับบ๊ายบายติดตามกันมา ขอให้ทุกคนมีความ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า everyone.
โอ้ยสร้างเป็นใหญ่เตะบ้านเฮ็ดให้ยายเจิ้มหัวเราะ